Feel like falling deeper. Colder nights 난 너무 싫어. 기다리기에는 너무 길어. 졌던 내 사랑이 식어. 기대만 하는 것도 난 힘들어.
สวัสดีครับผมป้องนะครับอ่าวันนี้ เรามากางเต็นท์กันที่ที่นี่ครับ ภูล้อมริมธารอ่า ก็ดูในรูปมานะครับ สวยตะกี้ลงลงไป survey มานิดหน่อยละก็สวยดีอ่าประเด็นคือ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูลานรอบๆก่อน นี่นะครับตอนที่ขับรถลงมาเนี่ย <laughs> มันก็จะเป็นเป็นถนนแบบนี้นะครับเหมือนไม่มีถนน <laughs> วิ่งผ่านฝูงวัวนะครับลงมาแล้วก็เป็นแบบนี้นะครับพี่เขาก็ น่าเป็นเจ้าของหรือคนดูแลเนี่ยก็เดินมาต้อนรับแล้วก็พาเดินชมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ลงมาดูอ่ะ มีทางลงตรงนี้เนาะ เราคิดว่าเราจะกางตรงนั้นริมน้ำสวยๆเลยอ่ะเดี๋ยวเราลงไปดูกัน ปึ๊บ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  ผมก็ใส่แตะตลอดนะครับนี่ <laughs> อ่านี่ ก็ ก็เป็นแบบนี้ นะครับ เดี๋ยวเราว่า เราจะกางตรงนี้นี่แหละ นะครับ นี่มีเต็นท์มาก่อนเราด้วย แล้วก็ตามรูปเลยครับเขามีเป็นเหมือน เหมือนน้ำตกหรือฝายหรืออะไรไม่รู้อะที่เขาทำกัน ก็สวยดีนะครับ น้ำพี่เขาบอกว่าเมื่อวาน ฝนตกนะครับเลยไม่ค่อยใสแต่เดี๋ยวก็คงใสแต่ว่าดูแล้วก็เป็นน้ำที่ เล่นได้ นะครับเดี๋ยว เดี๋ยวเราก็กางกันแถวๆนี้แหละ ไม่มีร่มไม้เลยก็เดี๋ยวต้อง ต้องกางทับทับนะครับไม่งั้นก็น่าจะลำบากอยู่ ถ้าจะกางตรงนี้เนี่ยห้องน้ำเนี่ยไกลมากห้องน้ำอยู่ด้านนู้นตะกี้ผมเดินไปฉี่มาสะอาดมากเดี๋ยวพาไปทัวร์อีกทีหนึ่งแต่ห้องน้ำห้องน้ำสะอาดเขากำลังล้างอยู่แล้วเมื่อเช้าดีจะได้อยู่ น้ำแรงหรือเปล่าอะไรไม่รู้เพราะว่าไปฉี่เฉยๆเดี๋ยว เดี๋ยวรีบมา กางเต็นท์ก่อนเดี๋ยวเอาของลงมา ทางนี้ทางนี้ น่าจะพอช่วยกันเข็นลงมาได้นะ ผมว่าหรือเปล่าวะ เขาดูเหมือนเป็นบันไดบันไดเฮ้อ เฮ้อ เริ่มคิดหนักว่า จะกาง ข้างบนนี้แล้วเดินลงมาเล่นหรือ กางข้างล่างสวยกว่า คุณว่าไงดีอะ แต่ <laughs> ผมก็อยากได้รูปสวยนะถ้าอยากได้รูปสวยก็ต้อง ต้องยอมทรมาน เอาของลงไปข้างล่าง ถ้ากางบนนี้ ก็ ก็ไม่ก็ก็จะไม่ได้รูปสวย เราก็ไม่ได้อยู่ติดน้ำก็ไม่ได้อารมณ์ camping นะครับ เราต้อง เราต้องสู้เราต้องสู้ <laughs> อ่านั่นแหละมา เดี๋ยวเรามา เอาของลงก่อนเลยดีกว่า
Make a sound on the back so can hear.
I was wandering round town in a city of gold when I was struck by luck, 'cause I found you sitting all alone, looking down your phone like a restless soul.
คือจะบอกว่า ผมว่าผมก็มาช่วงหน้าร้อนนะครับแต่เป็นหน้าร้อนที่ <laughs> มีพายุเข้า ตอนนี้ก็เลย ฝนตกหนักมาก แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคือตอนแรกเนี่ยเราก็คิดว่า ไอ้ tarp ใหญ่ยักษ์ของเราเนี่ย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 ไอ้เจ็ดคูณห้าเนี่ยที่ผมสั่งมาพันห้าเนี่ย ที่ไม่ได้แบบมียี่ห้อยี่ห้ออะไรนะครับแล้วเราก็มาโมเองเนี่ย มันจะแบบต้องไปโมเพิ่มนะครับเพราะว่ามันตกท้องช้าง เออไปไปมาถ้ายึดเนี่ยมันก็ไม่ตกนะครับเนี่ยถ้าเกิดเราตั้งเสาดีๆเนี่ยอ่ะผมให้ดูอย่างเงี้ย เนี่ยครับตอนนี้ถ้าถ้า ตั้งดีๆนะครับจะเห็นว่าน้ำเนี่ย มันก็จะค่อยๆไหลลงไปของมันเอง เออมันก็โอเคนะครับแบบนี้ ไม่ได้งั้นผมก็ต้องเสียเวลาโมแล้ว เนี่ยน้ำก็หลกหกโชกโจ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 ก เนี่ยโอ้โห ฝนตกแบบไม่ลืมหูลืมตาคุณ นี่ผมมาเดือนอะไรเนี่ย เดือน มีนา ปลายเดือนมีนาวันนี้วันที่ยี่สิบหก เออ ก็ <laughs> แต่ผมชอบนะจริงๆมาบรรยากาศกางเต็นท์แล้วฝนตก ตราบใดที่ลมไม่แรงแล้วเต็นท์เราไม่ไม่พังนะครับแล้วก็ tarp เรา ไม่พัง อันนี้ concern ถัดไปเนี่ยก็คือ เราอยู่ชิดน้ำมากเลยนะครับก็หวังว่า เราจะค่อยๆมองน้ำนะครับว่ามันจะขึ้นมาเยอะขนาดไหนเราจะวิ่งหนีพร้อมลูกเราหรือเปล่า <laughs> ก็เดี๋ยวก็ต้องมาดูกันแต่ผมว่าน่าจะโอเคอยู่แหละ น่าน่าน่าจะโอเคนะผมว่า เนี่ยคอยลง นั่งนั่ง นี่ตอนนี้ผมหนีเข้ามาอยู่ในเต็นท์ละ จะบอกว่ามันก็เป็นความ ชิลชนิดหนึ่งนะครับที่ อยู่ในเต็นท์ข้างนอกก็ฝนตก เต็นท์เราก็มี tarp ทับ เพราะเราก็รู้สึก ถึงความปลอดภัย ตกก็ตกไป เราก็อยู่ในเต็นท์ก็ก็สบายดี เผอิญครั้งนี้ผมดัน กางแบบว่า ริมน้ำเลยเนี่ยแหละ ทำให้ต้องคอยนั่งมองว่าน้ำมันจะขึ้นหรือเปล่าคือถ้ามีอะไรเกิดขึ้นจริงๆนี่คือคิด plan ไว้เรียบร้อยนะครับคือทิ้งเต็นท์นะครับทิ้งเต็นท์อุ้มลูกหนีอย่างเดียวเลยเต็นท์ช่างแม่งก็ชีวิตไว้ก่อนนะครับ คืออันนี้ก็ก็หวังว่าทุกท่านก็คง คิดอย่างนี้นะครับเรา เต็นท์ราคาเท่าไหร่ช่างแม่งอ่ะกูหนีก่อนแล้วอ่ะเอาอะไรที่แบบสำคัญสำคัญเราก็ plan ไว้ก่อนแล้วก็ไปนะครับแบบนี้ ชัวร์สุด เนี่ยข้างนอกยังตกโจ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 กหนักอยู่เลยเนี่ย เนี่ย อ่าเราไปดูไปดูไปดูเอ๊บ แต่ก็เริ่มเบาแล้วนะฝนก็เริ่มเบาแล้ว
ไหนเปียกทุกตัวแล้ว
ฮะ
เริ่มเบาตรงไหนเปียกทุกตัวแล้วเนี่ยนั่งอยู่ตรงเนี้ย
เริ่มเบาแล้วเนี่ยมันเริ่มสว่างใหม่แล้ว ประมาณนั้นประมาณนั้น
No more
내 마음을 내 가슴을
Ah.
내 생각이
Ah.
꿈을 그려보며 애써 만들어
วาย สวัสดีเช้าวันที่สองของ การมา camping ของเรานะครับ ก็โอ้วันนี้ อากาศแจ่มใสมาก ไม่มีเมฆเลยดูสิ โอ้ ฟ้าใสแน่วเลยด้านนี้ดูเหมือนมีเมฆนิดหน่อยหรือไม่ก็แสงอาทิตย์อาจจะมาแยงตานะครับ ก็ เมื่อคืนนะครับจะบอกว่า ฝนตกเนี่ยตอนแรกเราคิดว่ามาเที่ยวหน้าร้อนมันก็ไม่ต้องลุ้นนะครับกลัวน้ำป่าเราลงมา กางเต็นท์กันตรงนี้เลยนี่แบบนี้นะครับ น้ำเนี่ยขึ้นมานะครับ จากที่อยู่ตรงเนี้ย ขึ้นมาเลยหินมาถึงแถวๆประมาณนี้นะครับ ก็อย่างที่บอกไปเมื่อคืนนะที่เราเล่าให้ฟังกันไป ก็วางแผนมาแล้วว่าเฮ้ย ถ้าเกิดอะไรขึ้นจะทำยังไง อ่ะผมยังไม่ได้พาไปรีวิวห้องน้ำเดี๋ยวผมพาไป ที่นี่เนี่ยนะครับถ้าได้กางข้างล่างตรงเนี้ย สวยนะครับ น้ำตื้นนะครับใสวันนี้อาจจะไม่ใสมากเพราะว่าช่วงนี้ฝนมันตกแต่รู้เลยคือ คือมา สวนผึ้งครับน้ำยังไงก็ใสนะครับถ้าเกิดฝนไม่ได้ตกนะครับเพราะปกติถ้ามาวันอื่นๆก็ อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับดวงนะครับสภาพอากาศแต่ว่าน้ำตื้นไม่ได้เป็นดินนะครับเป็นหิน เหมาะกับการลงเล่นน้ำไม่รู้สึกแหยะไม่รู้สึกอะไร แต่ ลานกางเต็นท์นี้นะครับห้องน้ำอยู่ไกลมากถ้าอยากจะลงมากางตรงนี้ ว่าแล้วเนี่ยผมจะเดินไปห้องน้ำให้ดูนะครับที่จริงแล้วเนี่ยจะให้ผม ตัดปึ๊กแล้วก็ไปโผล่ห้องน้ำเลยก็ได้นะเพราะมันเป็นแค่วิดีโอแต่ว่า คือส่วนตัวผม ก็ ถ้าเกิดดูรายการคนอื่นผมก็อยากรู้ว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราจะกางตรงเนี้ยเวลาเราจะเดินไปห้องน้ำเนี่ย จะไกลขนาดไหนนะครับ ก็เลยจะเดินให้ดูว่าจะได้กะเวลากันถูกว่าเออเออเฮ้ยมันไกลไม่ไกลยังไง นะครับเนี่ยผมเดินขึ้นมาละ ข้างบนนี้ก็เป็นลานหญ้านะครับก็กางกันบนนี้ได้ กางบนนี้ข้อดีก็คือ ไม่ต้องสนใจน้ำป่าจะป่าไม่ป่าไม่โดนอยู่แล้ว ห้องน้ำเนี่ยอยู่นู่นเลย ไกล เพราะฉะนั้นเนี่ย ทุกครั้งนะครับที่ ที่เดิน <coughs> มาขึ้นห้องน้ำก็ จะรู้สึกเหมือนขึ้นเขาที่ ผมดูสภาพมันเหนื่อยเนี่ยแหละครับเพราะว่ามันต้องเดินขึ้นเนิน มานะครับ อ่ะ เฮ้ยก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะ ผมเดินโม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 มาเนี่ยถึงแล้ว เนี่ยถึงแล้ว ประมาณนี้ ไม่ไกล ไกลไหมก็ ก็ไกลแต่ถ้า เทียบกับที่อื่นๆที่ผมเคยไปมีที่ไกลกว่านี้มีไกลแล้วไกลไกลหนักด้วยนะอย่างพวก อ่าวนอุทยานปรานบุรีอะไรเงี้ยนะ โอ้พวกนั้นไกลแบบ ไกลไกลโคตรๆเลยอ่ะ อ่ะห้องน้ำ ห้องน้ำก็เป็นแบบนี้นะครับ นี่ดูสะอาดสะอ้านนะครับ มีที่แขวนผ้า จะบอกว่าห้องน้ำอ่ะ ใหญ่มาก ใหญ่มาก ดีนะนี่คือนี่คือชมว่าดีนะครับเพราะว่า มันทำให้ไม่รู้สึกแบบอึดอัดหรือรู้สึกสกปรกเอามาดูกันน้ำแรงไม่แรง นี่น้ำก็แรงประมาณนี้ เอ่อเมื่อคืนผมอาบก็ก็โอเคอยู่นะครับ ไม่ได้แรงแบบหวือหวาแต่ไม่เบาแน่นอนอาบได้อาบสบายอยู่ นะครับ แต่ที่แน่ๆคือใหญ่แล้วก็สะอาดเพราะฉะนั้นถ้าเรตติ้งห้องน้ำที่นี่ว่า ดีหรือเปล่าผมก็ผมก็ว่าดี นะครับไม่ใช่ห้องน้ำแบบหยีๆที่แบบ ต้องรีบไปรีบรีบกลับอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็จะมีไอ้พวกที่แบบโอ๊ยกั้นใจเข้าไปทำธุระให้เสร็จแล้วก็ออกอันนี้ไม่ใช่อันนี้อยู่ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นที่ล้างจาน นะครับ ก็อันนี้ไม่มีร่มมาตรฐานโอ้โหมะละกอเต็มต้นเลย นะครับ เมื่อคืนภรรยาผมมาล้างตอนกลางคืนแล้วก็กลัวผีนะครับ ก็เลย บอกว่าทำอ่าฝาหม้อเจอละเดี๋ยวผมเอาฝาหม้อให้ภรรยาผมก่อน แต่หลิวก็เจอ เจอทั้งคู่เลย
I don't know what it means, but there's a smile upon your face.
เดี๋ยวพาผมพาเดินชมรอบๆเลยก่อนว่ามีจุดกางเต็นท์ตรงไหนอีกบ้างนะครับมันไม่ได้มีเฉพาะตรงที่ผมกางหรอกนะครับก็มี อ่า นะครับด้านบนอย่างที่บอกกางได้ ไม่มีปัญหานะครับ แล้วเขาก็จะมีจุดกางเต็นท์นี่อันนี้เป็นบันไดทางลง นะครับ ตรงนี้จะไม่ไกลห้องน้ำเนี่ยครับ มองไปก็เจอห้องน้ำเลยนะครับเนี่ย ก็เดินลงปึ๊บปึ๊บ เขาเซาะไว้เป็นบันไดนะครับแต่ว่ามันก็คือดินนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ระวังลื่น นะเดินอย่างระมัดระวังแล้วกัน นะครับ กางตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ ล่มเลยนะครับผมบอกเลยเนี่ยกางตรงเนี้ย ล่มตลอดเวลาเช้ากลางวันเย็นไม่ต้องกลัว แค่ น้ำตรงนี้มันจะ มันจะลึกนะครับมันจะไม่มีทางลงไปเล่น เนี่ยทางเนี้ยเนี่ยนี่คือกางได้ตลอดแนวเลยนะครับเนี่ยกางได้ตลอดแนวเลย เนี่ย นะครับ ไปถึงทางนี้เลยเนี่ย เนี่ยกางได้ตลอดแนวเลยนะครับ ตรงนี้ก็กางได้นะครับ อ่าถ้าดูเป็นบรรทัดฐานนะครับ อันนี้เป็นบันไดที่เราลงมาเมื่อกี้นะครับห้องน้ำอยู่นี้ใกล้มาก ด้านนี้มีเยอะเลย ด้านนี้นี่ก็ ก็กางไปได้เลยนะครับเนี่ยกางไปได้ไปได้กาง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 ได้หมดเลยนะครับ แค่มันไม่มีที่ให้ลง ของพวกผมเนี่ยเลือกกางตรงนั้นนะครับเพราะว่าเนี่ยมันก็มี ชิดน้ำเลยแล้วก็เป็นน้ำตื้นเล่นน้ำได้ง่ายเนี่ย ชั้นตรงนี้ก็กางได้ นะครับ ก็ แล้วแต่จะเลือกแล้วกัน เราเลือกแบบว่า ทรมานตัวเองหน่อยเพราะว่าต้องขนของลงมาไกลมากเยอะมากแต่ ก็สำหรับเราเราว่าคุ้มค่านะครับยังมีแรงขนก็ขน ลงมา อยู่ติดแม่น้ำแบบที่เราชอบแล้วก็นี่เป็นหนึ่งในเหตุผลที่ เราชอบมากางเต็นท์นะครับ เ, เวลาไปโรงแรมเนี่ยมันก็จะไม่ได้อยู่กับธรรมชาติมากขนาดนี้มันก็ มันก็อยู่ที่ห้องออกมาก็แวบๆแล้วกลับห้องนะครับ อันนี้ก็คือเราก็ อยู่ชิดสิ่งที่เราอยากเที่ยวเลยนะครับ เนี่ยก็ เนี่ย ใสไหมเนี่ยก็ก็ก็ใสอยู่นะครับ ก็ใสอยู่นะ แล้วน่าจะใสกว่านี้เท่านั้นเองถ้าเกิดฝนไม่ได้ตก เนี่ยตรงนี้อากาศดีเลยครับ แล้วก็เนี่ยตรงที่ผมกางก็เป็นแบบนี้ นะครับ ครับก็จบแล้วนะครับสำหรับการมา camping ในครั้งนี้ของเราขอบคุณมากครับที่รับติดตามชมมาจนจบก็หวังว่าคงจะได้เจอกันใหม่นะครับในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ